ถ้าคุณกำลังทำ TikTok Affiliate แต่ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีในแต่ละวันคิดไม่ออกเบื่อท้อและเคยคิดจะเลิก หลายคนพลาดตรงนี้ครับ พลาดเพราะไม่มีตารางคอนเทนต์ วันนี้ผมจะสอนวิธีทำตารางคอนเทนต์ TikTok Affiliate สามสิบ วันด้วย ChatGPT ทำง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องคิดเองทั้งหมดเลย แค่พิมพ์คำสั่งตามผมได้เลยนะครับ ฉันทำ TikTok Affiliate กลุ่มเป้าหมายของผมคือทุกคน สินค้าประเภทอะไรก็สินค้าที่ผมชอบก็คือหุ้น อ่านหนังสือทำงานบ้าน ฝึกสมาธิ ออกกำลังกาย แล้วก็พิมพ์ ขอไอเดียคอนเทนต์ สามสิบ วัน แยกเป็นให้ความรู้รีวิวปัญหาปิดการขาย แค่นี้เองครับ ChatGPT จะจัดตารางให้ทั้งเดือนทันที ข้อดีก็คือไม่ต้องตื่นมาคิดเองทุกวัน ไม่ลงมั่ว ไม่หมดไฟครับ และช่องดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันที เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็เซฟและกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆ แบบนี้ไว้ให้อีก สร้างรายได้จากการทำนายหน้าเริ่มจากศูนย์ไปพร้อมๆกันนะครับ